สวัสดีค่ะ มุกนะคะ จากร้าน A Piece of Pie ค่ะ เป็นศิษย์เก่า Le Cordon Bleu Patisserie Intermediate Level นะคะ จุดเด่นของร้านนะคะ จะเป็น lemon cream pie ด้านบนนะคะ จะเป็นวิปครีมเนื้อเบาที่มุกตั้งใจให้ทานเราไม่เลี่ยนนะคะ ยิ่งแบบถ้าร้อนๆได้ได้มาทานก็คือสดชื่นมากๆเลยนะคะ มาพบกันที่งานนะคะ
สวัสดีครับกิสครับกิสปุณสิริธรรมเสครับ เจ้าของร้านหอยจ้อปูทะลัก by เชฟกิสครับ เป็นศิษย์เก่าเลอ กอร์ดอง เบลอครับ ในเส้นทางสายอาหารครับ ผมเปิดร้านหอยจ้อครับ โดยที่ร้านเราเนี่ยเป็นหอยจ้อแช่แข็งออนไลน์นะครับ มีทั้งหอยจ้อแหกขึ้นปูจ๋าครับ ก็อยากจะชวนทุกคนมาลองทานกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ มาจากร้าน Three Bears Pastry ค่ะ จบจาก Le Cordon Bleu หลักสูตร Diplôme de Pâtisserie ค่ะ ก็เมนูที่อยากจะแนะนำวันนี้ที่ยกมานะคะ ก็จะมีปังหิมะหมูอบนะคะ อันนี้เป็นเมนู Three Bears Honey Toast นะคะ จะเป็นขนมปังที่ทางร้านทำเอง ทานกับคอนเฟลกไอศครีมรส Earl Grey นะคะ เข้ากันที่สุดเลยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาที่งาน Gourmet Foodie Fest ค่ะ ร้านอร่อยศิษย์เก่าจาก Le Cordon Bleu มาเยอะมากเลยค่ะ
มะแฟงนะคะ จบจากสถาบันเลอ กอร์ดอง เบลอ ดุสิตค่ะ signature ของร้านจะเป็นไข่เค็มลาวาค่ะ มาเจอกันได้ที่งานดุสิตเก่าเลอ กอร์ดอง เบลอค่ะ อยู่ที่ชั้น หก นะคะ บูธของแฟงอยู่หน้าร้านโคคาค่ะ